เส้นทางปราสาททุ่งมน น้ำขึ้นถนนแบบนี้นะครับ ทำให้การสัญจรค่อนข้างจะลำบากพอสมควร พื้นที่เสาะกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เวลานี้ ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีเสียงฟ้าร้อง สลับเป็นระยะระยะ โอ้น่ากลัวจังเลย ลมเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ สลับกับมีเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่าดังเป็นช่วงๆระยะระยะโอ้โหเสียงดังน่ากลัวจังเลย นี่คือบรรยากาศสภาพดินฟ้าอากาศ ในเขตพื้นที่เสาะกังแอนอำเภอปราสาทเวลานี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางกังแอนทุ่งมน จะต้องวิ่งลุยน้ำ เป็นคลื่นแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศสดๆเวลานี้ สภาพท้องถนนในเขตเทศบาลรอยต่ออบต.กังแอน น้ำขึ้นถนนแบบนี้นะครับรถยนต์ต้องวิ่งฝ่าเป็นคลื่นลูกใหญ่ อ่างเก็บน้ำสุวรรณภา อำเภอปราสาท พร่องน้ำออกจากอ่างนะครับเนื่องจากว่าเกินขีดรับน้ำ บริเวณพื้นที่ อ่างเก็บน้ำสุวรรณภานะครับ พร่องน้ำน้ำไหล เตรียม ถมบริเวณจุดนี้ครับป้องกันน้ำมันทะลัก ปราสาททุ่งมนนะครับ จะต้องผ่านเส้นทางนี้แล้วก็ลุยน้ำเป็นคลื่นใหญ่แบบนี้นะครับ โอ้โห น้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆนะครับเพราะว่า ฝนตกต่อเนื่อง ท่วมท้องถนนแบบนี้